อันนี้ก็อีกดวงหนึ่งค่ะทุกคน ดาวหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ทางทิศตะวันออกค่ะ นะคะ นี่เขาอยู่ทางทิศตะวันออกค่ะทุกคน อีกดวงหนึ่งแล้วค่ะ อยู่ทางทิศตะวันออกนะ อุ้ยแต่เราได้ยินเสียงเครื่องบินอยู่ค่ะ เนี่ยเสียงเครื่องบินมาละ นะคะ นี่ดวงนี้อยู่ทางทิศตะวันออกค่ะ เสียงเครื่องบินก็มาด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มีอีกดวงนึงตรงนี้ ดูซิจะส่องไหม ส่องเห็นไหม นี่นี่ อันนี้ก็ โอ้ย ไหนอะ นี่ ยังไงอะ เมื่อกี้เห็นนะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย ไปไหนแล้ววะ ฮะ หายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอะ นะคะ แต่ดวงนี้ยังเห็นอยู่ค่ะ ชัดแจ๋วเลยอะ อ่ะ ไปไหนละ นะ เอาไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังชัดอยู่เลยอะ นะคะ ไปไหนแล้ววะ ฮะ อ่ะอ่านี่นี่นี่ เขาจับภาพไม่ได้ อันนี้นี่ อันนี้ค่ะ นี่ อันนี้อยู่ทางทิศตะวันออกนะคะทุกคน เสียงเครื่องบินก็บินอยู่นะคะ อันนี้อยู่ทางทิศตะวันออกค่ะทุกคน นะคะ แล้วอีกดวงหนึ่งอยู่ทางทิศเหนือเนาะ นะคะ นี่จ้ะ นี่เราอยู่นิ่งๆนะ เราอยู่นิ่งๆนะทุกคน แต่ทำไมเขาขยับจังอะ ดาวมันไม่ขยับอย่างนี้นะ ใช่ไหม เนาะ ตกลงเป็นอะไรกันแน่เนี่ย ดาวหรือเปล่าเนี่ย ใช่ดาวหรือเปล่าเนี่ย ฮะ สีก็แหม่งๆเนาะ เปลี่ยนสีตลอดเวลาเลยอ่ะ สีส้มสลับกับสีเขียวอ่ะ ใช่ดาวหรือเปล่าคะทุกคน นี่นี่คือทางทิศเหนือนะคะ ดวงนี้อยู่ทางทิศเหนือนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะ อ่า อ่า ดวงนี้ ดวงนี้อยู่ทางทิศตะวันออกค่ะทุกคน นะจ๊ะ เดี๋ยวแหม่มจะพาไปดู อ่า ดวงที่อยู่ทางทิศเหนือนะคะ เพราะว่าดาวเต็มท้องฟ้ามากเลยคืนนี้ แต่มี มีดวงนี้ ที่ชัดกว่าเพื่อนนะคะ เดี๋ยวพาจะไปดู อ่า ไปดูอีกดวงหนึ่งที่อยู่ทางทิศเหนือนะคะทุกคน นะจ๊ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เนี่ย สีแปลกๆไหม เนี่ย สีแปลกๆไหม อันนี้สีแปลกกว่าเพื่อนเลย อันนี้ออกสีฟ้าด้วย มีสีฟ้าด้วยค่ะ ทางทิศเหนือนะคะทุกคน เออ ใช่ไหม งงมากเลยอ่ะ ใช่ดาวจริงปะเนี่ย ฮะ สีทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เอ้า ขยับไปขยับมานี่เราถือกล้องเฉยๆนะ เราถือกล้องนิ่งๆนะจ๊ะ นะคะ ตกลงเป็นอะไรกันแน่เนี่ย ฮะ เอา ไปไหนแล้ว เราถือกล้องนิ่งๆนะเนี่ย ไปไหนแล้วล่ะ เออ เจอมาอีกแล้วนี่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนี่ ใช่ดาวหรือเปล่าเนี่ย เราถ่ายกล้อง เราถ่ายแบบกล้องธรรมดานะคะทุกคน เนี่ย ทำไมเขาขยับตลอดเวลาเลยอะ เราถือกล้องเฉยๆนะเนี่ย ฮะ ดาวหรือเปล่าเนี่ย นะคะ เออ ใช่ดาวหรือเปล่าเนี่ย ยังไงเนี่ย นี่ทางทิศเหนือนะคะทุกคน เมื่อกี้ทางทิศตะวันออกก็มีดวงหนึ่งนะ ทางทิศตะวันออกนี้ออกสี ออกสีแดงๆส้มๆเนาะ นี่ทางทิศเหนือนี้สีแบบ สีออกสีฟ้าเนาะ แล้วก็ แวบๆตลอดเวลาเลยอะ ใช่เดือนไหมเนี่ย เอ้ยใช่ดาวไหมเนี่ย อาจารย์ทุกคน ตอนนี้ประมาณห้าทุ่มเองค่ะ เครื่องบินก็เพิ่งผ่านไปนะคะ เอาตกลงใช้ดาวไหมเนี่ย ยังไงเนี่ย นะจ๊ะ